พี่น้องมาเบิ่งบักสตรอเบอรี่ใหญ่ใส่ล่ะหน่วยใหญ่ๆว่าหันไปใส่ล่ะ
เรื่องอันนี้
บ่แม่นอีกหน่วยหนึ่งแหมบักพี่ลักไปติ
โอ้ย
ถ่ายคลิปไว้ได้พี่
โอ้ยฮัลโหล
มาเบิ่งพี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่
ไง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่คือคนซื้อนี่ล่ะบักแตงโมก็ใหญ่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้มาอยู่หิมทะเลไม่ใช่ริมทะเลนะ มากะ ลูกๆ นี่ลูกสาว นี่ลูกชาย อันนี้ลูกสาวอีกคนนึง ลูกสุดท้อง หันมาเนี่ยสวัสดีจ้า ม่วนไหม
อันนี้ก็ใครเลยบอกแม่
ม่วนไหมมาทะเล แม่พามาทะเลม่วนไหมลูก
สุดยอดเลยแม่
โอ้ย คลิปนี้ปังแน่เลยมึง ฝรั่งเข้ามาดูแน่ๆเลย พาลูก พาลูกมาอาบแดดกลัวไม่ได้ผัวฝรั่ง
อาบแดดที่ไหนก่อน
อืมอาบแดดมาอยู่ในร่มอีก
ผมหาความละ
โอ้ย อืม
มามาตากอากาศ
มาเที่ยวมาเที่ยวทะเล ลม แดด แดดพี่น้องแต่ว่ากะบ่ถึงกับว่าหนาวอากาศดี อากาศอบอุ่น ระวังร่มปลิว
อ่า นั่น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 ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วร่มจะพาเหาะแล้วนะคะ
นาทีพี่พี่
มื้อนี้นาทีระทึกใจร่มจะพาเหาะแล้ว อืม
ครับ
เอาขนลงมาทับอีก
จะเอาถังน้ำมาเลยครับผมเอาถังน้ำมาว่างครับ
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ยผมว่าผมอย่างนี้ยากกูอีกแล้ว
โอ้ย
กูอยู่คนเดียวดีๆก็ดีแล้วมา
เออ
พามาดูทะเล ทะเลสาบ
ทะเลสาบนี่คือทะเลบาปน้ำมันมั้
อืม
แม่งจากนะ
ทะเลสาบ
เหมือนกับคนที่พูดอยู่นี่แหละ
ใช่ถูกต้อง
อืม
ไปอาบอยู่เด้อเมื่อวาน
แม่นบ่ เดือนหนึ่งอาบเทื่อหนึ่งบ่ลูก
บ่แล้ว
บ่อาบเลย
เดินเดินเดินนี่ล้างหน้าอย่างเดียว
โอ้ยบอกแต่เรื่องบอกเป็นตาประหยัดน้ำแท้วะ
หน้าเพ่ง
เว้าคือเป็นตาประหยัดน้ำแท้มาแล้วลูกค้ามาแล้วค่ะ
อืม
น้ำไปขายของติ
บ่ให้เด้อ
ขายอยู่
Vi
วิเซเลียวัตัน
vi säljer bara i såna flaskor. Flaskan ja.
ชูกเฟม
น้ำเบิ่งน้ำให้บ่เด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ
ไอ้พงเบิ่งน้ำให้
ชอบกดใจถูกไลค์กดแชร์ เด็กๆนอนไม่ใช่อาบแดดนะ นอนในร่ม
บัตรมันอยู่ไหนก่อน
สวัสดีค่ะ